สวัสดีครับผม Justin X นะครับ ก็หายไปนานนะครับ พอดีว่า ซี พี ยู ตัวเดิมเนี่ยมันเสีย ก็เลยอัปเกรดคอมใหม่นะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยๆ ก็สุดท้ายแล้วคลิปที่อัดไว้หายหมดเลย ก็เลยหายไปนาน <laughs> นะ ทีนี้ก็น่าจะเริ่มน่าจะลงตัวแล้ว น่าจะกลับมาลงคลิปได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการรีวิวการซื้อบ้านในเกม New World นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองเริ่มต้นนะครับ ชื่อว่าเมือง First Light นะฮะ เป็นหนึ่งในสามเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นได้ มี First Light มี Windsor แล้วก็ Everfall อ่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อบ้านหลังแรกกันเลยฮะ สะสมเงินได้ สองพันห้าร้อย จริงๆมันไม่ใช่ สองพันห้าร้อย เป็นจริงๆมันควรจะ ห้าพัน แต่ว่าในช่วง Open Beta เนี่ยฮะเขาก็มีโครงการบ้านหลังแรกนะฮะ จัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะฮะ จาก ห้าพัน เนี่ยลดเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับ ให้เราได้ทดลองซื้อบ้านได้ ข้อดีของการมีบ้านนะครับ เราก็สามารถตกแต่งบ้านได้นะครับ สามารถตกแต่งบ้านได้เนี่ยก็ใช้ไอเทมได้ถึงร้อยชิ้นเลยทีเดียว แล้วก็สามารถวาร์ปกลับบ้านได้ทุกๆสี่ชั่วโมง แล้วก็ยังมีช่อง buff นะฮะ buff slot เนี่ยห้าช่องนะครับ ก็ซื้อมาแล้วนะครับผมก็ในราคาจาก ห้าพัน ลดเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ไม่จบนะครับ หลังจากที่เราซื้อบ้านไปแล้วเนี่ยทุกๆเจ็ดวันนะฮะเรายังต้องจ่ายค่าภาษีนะครับ เพื่อที่จะให้ฟังก์ชันของบ้านเนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มาดูภายในบ้านกันนะครับ ผมบ้านลดราคาครึ่งราคานะฮะ ดูจากสภาพบ้านแล้วก็เป็นโครงการซื้อบ้านแถมเพื่อนนะฮะ ดึกๆดื่นๆสักประมาณตีสองตีสามนี้ก็อาจจะมีเพื่อนมายืนลำอยู่ปลายเตียง ไม่ต้องกลัวเหงานะฮะ ก็ตกแต่งบ้านได้นะฮะ ก็จะมีรายการไอเทมให้มีทั้งต้นไม้ มีเฟอร์นิเจอร์นะฮะ โต๊ะตู้เตียงต่างๆ แล้วก็ช่องล่างสุดนะครับ เป็นช่องของ trophy นะฮะ คิดว่าช่องนี้เนี่ยแหละที่เราจะตกแต่งแล้วได้ buff นะฮะ ถัดไปนะครับ เรามาดูในเรื่องของภาษีนะครับ ภาษีเนี่ยเราต้องจ่ายนะครับ ห้าร้อย ทุกๆเจ็ดวัน แต่ถ้าไม่จ่ายบ้านก็ไม่หายนะครับ เราก็แค่ใช้ฟังก์ชันตกแต่งบ้านไม่ได้ Fast Travel ไม่ได้ แล้วก็ buff trophy buff ไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ ครับผมก็เรื่องการซื้อบ้านนะครับในเกม New World ก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็พบกันนะครับในช่วงของเกมเปิดตัวนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ก็อีกประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ แล้วก็หวังว่าจะไม่มีการเลื่อนเปิดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ